สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาอีกครั้งในคาบวิชาภาษาไทยกับครูป๊อปนะคะ เมื่อวานเนาะเราได้มีการบ้านในหนังสือหน้า 14 ใช่ไหมวันนี้เราจะมาเฉลยกันค่ะ อันนี้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่มีการบ้านด้วยครูป๊อปแค่เฉลยเสร็จ แล้วเราวันนี้ก็จะสบายกันแล้วนะคะ ไปทำงานวิชาอื่นหรือว่าไปเคลียร์งานของเก่าให้เสร็จนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูป๊อปจะเริ่มทดสอบครั้งที่ 1 แล้วนะคะ ในเรื่องของอักษรนำและคำควบกล้ำเลยเนาะมาค่ะแล้ววันนี้เรามาเฉลยกันเนาะมาคำแรก อะไรเอ่ยที่ตัวขึ้นต้นด้วยฉอฉิงบ้างอ่ะเนี่ยอันนี้ฉอฉิงมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าฉลองหนูก็เขียนฉลองลงไป มีอะไรอีกฉลูมีอะไรอีก เฉลย แล้วก็เฉลิม หมดยัง แล้วก็เฉลานั่นเองนะคะ มีแค่นี้เอง ต่อไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยถอถุง ถอถุง มีตัวไหนบ้าง ถลอก ถวาย ถนน ถวิล หมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นขึ้นต้นด้วยผอผึ้ง ผวา ผนัง ผนึก ผงาด หมดแล้วนะคะ ต่อไปขึ้นต้นด้วยสอเสือ สอเสือ สนม สนิท สมาน สนอง ต่อไปค่ะ ขึ้นต้นด้วยหอหีบ หมี หมา หนอน หมวก ไหมนั่นเอง และส่วนในเรื่องของการแต่งเรื่องตามจินตนาการนะคะ เดี๋ยวครูป๊อปจะตรวจเป็นรายบุคคลนะคะ เพราะว่า ถ้าครูป๊อปจะมาให้คนนู้นคนนี้ผิดมันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องตามจินตนาการ ส่วนมากเรื่องตามจินตนาการนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดเลยนะคะ ไม่ว่าหนูจะคิดอยู่ในกรอบ คิดอยู่นอกกรอบหรือว่าคิดออกไปนอกโลกเลย มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะ มันเป็นเรื่องจินตนาการของเด็กๆเนาะสำหรับวันนี้เราเรียนเร็วมากเลยนะคะ ไม่มีการบ้านด้วยค่ะวันนี้ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ